ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ้ง คอกควาย มาตรฐานนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยพี่น้องควายแต่ละตัวนี่โพดเดียวเอามาหูจักกับเจ้าของคนซะก่อนสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
อีพ่อหยังก่อนเหือ
ครับพ่อแดงบ้านตูมกลาง
อีพ่อใหญ่แดงเนาะอีพ่อใหญ่แดงบ้านตุมบ้านตูมกลาง
ครับครับพ่อใหญ่แดงบ้านตูมกลางครับ ตูมกลางแต่ว่าหน้าจุดตุมเนี้ย
โอ
<laughs> แกไปตุมเนี้ยละนี่บ้านอยู่ตุมกลางเบิดแล้วคันตุมกลางคนหัวจัก
้ ครับ ครับ แต่ว่าคอกไอ้พิกัดคอกเฮานี่คืออยู่บ้านตูมเหนือเนาะครับเนาะ
บ้านตุมเนี้ยนี่บ้านตุมเนี้ย แต่บ้านแท้ก็อยู่ตุมกลาง
ครับบัดนี้เฮาขึ้นตำบลใดครับ
ตำบลตูมใต้อำเภอกุมภาวะปี
ตำบลตูมใต้อำเภอกุมภาวะปี
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีพี่น้องครับนี่พี่น้องผมพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามควายสายเลือดนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับแหล่งกำเนิด
ครับ
ควายงาม หลายๆตัวเลยพี่น้องเด้อสุดยอด มาเบิ่ง มื้อนี้มีมาเปิดให้พี่ให้น้องจักตัวเนาะพอ
สามตัวครับสามตัว
สามตัวเนาะ
ครับ
สามตัวบัดนี้ไอ้บางตัวก็เป็นลูกเกิดอยู่นี่เนาะ
ครับแมน
บางตัวก็เป็นไอ้ตัวที่เฮาคัดสรรเลือกมาไว้เนาะ
กับตัว กับเรียกสันมา
ครับบางตัวเป็นลูกเกิดอยู่นี่แล้วก็แม่อยู่นี่ก็ยังเห็นเนาะพอเนาะ
มีแม่เห็นแม่อยู่นี่ก็มี
ครับมีแม่ก็มีครับแล้วก็หมู่เพิ่นคัดสรรมาไว้ก็มีพี่น้องเฮาเอามาเบิ่งตัวแรกก่อนหลายปานใดละพอค่ามันตัวนี้
ก็มาเบิ้ง แม่ 140กว่า ตัวนี้เปิดไว้17ครับ
17เนาะ
ราคากับต่อรองกันได้ว่ามาเบิ้งมาเห็นเอา
ครับ
มาเบา ครับ
170,000 บาทนี้ควายนี่เป็นลูกของ
เจ้าสั้นตัวนี้
เจ้าสั้นเนาะครับเนาะ
ครับเจ้าสั้น
เจ้าสั้นอายุเขาเด้อพอ
อันนี้ปีกับ2 เดือน3 เดือนมาในใบมัน จังมาเบิ่งประมาณนี้ปี
ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเอกสารก็มีอยู่เนาะพอเนาะ
อะไรมีเอกสารครบ
เอกสารมีด้วยพี่น้องเด้อ
เอกสารครบเอกสารครบ
แต่ว่าผมเน้นมาชมตัวจริงนะครับ
มาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงเอา
อันนี้เอกสารครบ
วันนี้เราก็สิเปิดมีลูกเจ้าสั้นแล้วก็มีลูกเก้าเจริญนะครับเนาะ มีลูกเก้าเจริญ
เอกสารครบหมดแต่ว่านี่เนี่ยมาเบิ่งตัวจริงหลายกว่า
ครบหมดทั้งสามตัว เพิ่นเน้นให้เบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
มักกะจังเอาบ่มักกะบ่เป็นหยัง
ครับ
กินน้ำกินทากินข้าวกินน้ำกันกะบ่เป็นหยัง
โอ้โถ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 
เฮาแต่ว่ามาเบิ่งมาฮอดมาถึงกันนะ
เนี่ย พอเราเน้นให้มาเบิ่งอยู่ในคอกเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งอยู่ในคอกนะครับคือเก่าพี่น้องเฮา
เพราะว่า เห็นตัว
ให้เห็นตัวซะก่อนมักก็ยังคุยกันไปแต่ว่าอันนี้คือราคาเปิดเนาะพอเนาะ
จังซื้อ แมน ครับราคาเปิด
ราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮา
ราคาห้องราคาก็คุยกันได้อยู่ดอก
ควายปีกับ ปีน้อยๆให้ว่าปีน้อยๆนี่
ปีน้อยๆปีน้อยๆ
ก็ความสูงอยู่ประมาณ100เท่าไรพอนี่
130เนี่ย
130เนาะครับเนาะ ปี
ตนา
ถึงปี2 เดือนบ่
บ้าประมาณปี2 เดือน
ปี2 เดือนเนาะครับเนาะ 14 เดือนเนาะ
ปี2 เดือน แมน
14 เดือนพี่น้องครับกับความสูง130พี่น้องเฮา
30
ก็บวกลบเนาะพอเนาะ
ตนา แมน
บวกลบไปจักเส้นหนึ่ง พี่น้องเบิ่งโอ้ลูกเจ้าสั้นพี่น้องถ่ายยังยกดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อถ่ายเบิ่ง หนาตึ๊บเลยพี่น้องครับมาเบิ่งถ่ายเขาบ่นี่
กิน
โอ้ยกินเจงว่าพอนี่
ครับ แล้วนี่กิน ให้เริ่มกินหัวหารกินห้ำได้แล้ว
โอ
คือเขาเลี้ยงแบบ
้กินเป็นแล้ววันต่อครับ
บ่แม่นเลี้ยงแบบธรรมชาติปานใด เลี้ยงแบบปานนี้จักหน่อย
ก็กินหัวอาหารกินหยังเป็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ
เลี้ยงง่ายกินหัวอาหารเป็นเฮาก็เสริมมัน
้ ครับโอ้มีจิ้มหน่อยพร้อมพี่น้อง
มื้อละ
สวยเลยมีไอ้ ยังก่อนแม่ห่างเปิดสินทั้งสองฝั่งพี่น้องเฮา
แม่น
โอ้หางงามตัวละเนาะ แข้งขาดีเนาะพอเนาะ
ซุมนี้ ครับแข้งขาดีครับบ่ถกบ่ถอนหางดอกรับประกันหมด
แข้งขาดี
รับประกันตำนี้
รับประกันถูกตำนี้เนาะ
ครับผม
บัดนี้มาเบิ่งหน้าเพิ่นบัดนี้
กลับมาเบิ่ง
โอ้มีขวัญสองทางคู่เลยตัวนี้ไหม
หน้าคนช่องทางครูหัวโล้นหัวโหนกหัวโหนก
หัวโหนกดีเนาะพอเนาะ หัวโหนกใหญ่โอ้งามงาม โอ้ได้การพี่น้องครับเบิ่งเผาอย่างใหญ่เลยพุ่น
สามบ้องเนาะ
สามอ่องว่าติ
อ่องแตกสามบ้องสามบ้องอ่องผูกโบ่
แม อ่องผูกโบ
โบหน่อยสามบ้อง
โอ้งาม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 
เป็นอ่องผูกโบ
เผายางสวยเลยพี่น้อง ถุงเท้าขาวเนาะกำไรหน้าหลังครบเนาะพอเนาะ
ครับแม่นครับ
โอ้เล็บใหญ่เล็บใหญ่เป็นตัวใหญ่เถอะบ่
ตีนเล็บ ใหญ่เว้ยคันตีนใหญ่ๆนี่เล็บมักจังซี่ล่ะ
โอ้แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเรียกควายสิเป็นสีได้พอเนาะ
เล็บใหญ่เลยคิด แม่น
เพิ่นมักไอ้ควายเล็บ
คันตีนใหญ่ๆมันตัวใหญ่ค่อย บ่หน่อย
ครับ
จึงซุ่มตัวใหญ่หนาๆนี่มันไว้ถ้ารองรับน้ำหนักมันตัวมัน
ตัว ใหญ่สุดในคอกเฮานี่สูงเท่าไหร่พอ
146นี่แหละ
146เนาะ
ครับ46อ้วน
146พี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงหลายเด้อแม่142คืออยู่นี่ 140 ขึ้นหมดบ่พอ
ตัวนี้ 40กว่า 40กว่า
40 กว่าหมดเนาะ
ตัวนี้ 43 44เด้ตัวนี้ 43
42 43 44หมู่นี่
มีแต่ 40กว่า40บวกละ
40บวกหมดเนาะพอเนาะ
มีแต่40บวกใส่มาตรฐาน
แล้วก็เป็นควายมีลูกหมดแล้วแล้วก็ในท้องก็สิมี
แมน
แล้วเนาะ
มีสายเลือดหมดนี่คือของแท้เลยแหละ
โอ้แล้วบัดนี้
ลูกแต่ละตัวมีใบหลอดผสมเองซุ่มนี่
อยู่ในนี่คือ
ครับครับแมน
บอกง่ายๆคือที่พอเก็บแม่พันธุ์แม่บอกไว้
แมน
แล้วบัดนี้ซะว่าเฮาสิแบ่งขายนี่คือเฮาแบ่งขายแต่ลูก
ลูกก็ฮอดเวลาก็สิเปิดอยู่
อ๋อถ้าฮอดเวลาก็สิเปิด
แต่คนมาหลายคนอยู่แต่ขอเปิดก็เลยบ่ทันได้เปิดแบง
แต่ส่วนมากที่พอสิเปิดแต่ลูกมันไปเนาะ
แมนก็สิเปิดลูกมัน
แบ่งกันไปเลี้ยงเนาะ
มีลูกกองฟ้าลูกสร้างลูกเก้าเจริญ
ไม่
ลูกกันเอกมงคล
พี่น้องครับ พูดนะ เอกมงคลผสมตัวนี่เนาะ
ผสมตัว ตั้งแต่กี้มันบ่แพงมันหมื่นไม่มัน5,000นึง
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้15,000แล้ว
มื่นหาเราขึ้นเนาะมันขึ้นธรรมดาธรรมดา
ต้องผสมหลอด มันเห็ดหลอดแล้วเด้
เห็ดหลอดแล้วเนาะ
ครับเห็ดหลอดแล้ว
โอ้แต่จีบ่มีหลอดเนาะมีแต่ไปคมตัวเนาะ
บ่มีหลอดประโคมตัวแก้ไปโคมเอา
โอ้พี่น้องครับเบิ้ง เอาพี่น้อง
เอายางบ่
เอาย่างจูงยางมึงพอ จูงยางให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ข้อไหมพี่น้องมึงเป็นลั่นเป็นลั่นเลยพุ่น
ยางไปละ
ข้อหนาดี อ่ะย่างหลายย่าง
เสียบมันเลย
ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำ หัวโหนกดี
ยางดูลูกยางดู
โอ้พุ่นน่ะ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 พี่น้องครับพุ่นน่ะ ถ่ายย่างเต็มเลยพุ่นน่ะ โอ้ถ่ายยกสูงดีทีนี้อยู่ที่ควายตัวนี้เนาะพอเนาะ
หลังเบื้องหลังนี่หลังบัวเตือนเลย ปานแผ่นแป้น <laughs> หลังเพิ่น
ว้าพี่น้อง
มันสิหนา
มันจะออก
หนาเป็นข้วยใหญ่โตนะ
ครับบ่มันควายสูงขาดิเนาะ
ลูกสั้นใหญ่โต บ่บนข้วยสูงขาเป็นข้วยสูงโตใหญ่โตโตมันสิใหญ่ออก
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเฮา
พึ่งโตหลายกว่า
แมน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 
แข้งขานี่
อีกน้อยเนี่ยมันก็สิตกท้องอ้างออกหลายดิพอเนาะ
แมนทองอ่าง
ตามผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าพาเบิ่งเนาะ
ครับแมน
ขวัญก็สวยพี่ขวัญพี่น้องเบิ่งพุ่น
จังว่า อีกกับปีกว่า
หาบเงินหาบทองมีครบเบิด
จัง ก็สิผสมได้ละปี2 ปีพุ่นละ
แมนแมนก็คือว่าง่ายๆว่า
ได้ 3 ปีวะจีไรก็ 3 ปี
ส่วนมาก จังนี้พอเรียนไอ้เบิ่งควายงามมาโดนๆนี่ แฉวคู่ใดพอจังผสม
ก็แชวคู่สองขึ้นมาจังน้อยแล้ว ก็มันสิ
ก็คือว่าให้แฉวคู่แรกมันเต็มซะก่อนขึ้นมาเต็มซะก่อน
ครับแมนกันย่างขี้ไร่ก็3 ปีไปปลายมันจังได้เลี้ยงลูกจังสินะ
โอ
มั้นก็มีผลต่อการตั้งเทียมันก็สิการกินหญ้ากินหยังแน่
ครับ
บ่กินหญ้าดีน้ำนมมันสิบ่ดีน้ำนมกันให้ลูก
ขันถึงอายุมันแท้ๆเฮาเลี้ยงเต็มแท้ๆนั่นก็คือน้ำนมมันก็สิดีเนาะพอเนาะ
แมน มันจึง ถ้าผู้อดได้ก็ให้ฮอด3 ปีแห่งดีครับ
โอ
แขว้คู่สอง
แถวคู่สองติ
แมน
เนี่ยพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามพร้อมได้ความรู้ไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ได้ความรู้ไปนำเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาพอ
เอาตัวนี้ไปเนาะ
ราคานี้คุยได้พร้อมมาเบิ่งหน้าคอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบื้องหน้าคอกครับนี่มาเบื้องหน้าคอก
ครับเน้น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 เบิ่งหน้าคอกเลย
ตัวนี้ก็28 29
เอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองนะครับตัวที่สองสาวสวย
ตัวนี้เป็น ลูกเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญเปิดไว้ไลฟ์มาไหนละพ่อนี่
เขาเปิด ตัวนี้เปิดไป15
150,000เนาะ
ครับ
ความสูงก็อยู่ 120ถึง30ไปพอ
แล้วก็ ยิบ บอกท่านถึงนี่ใกล้นี่แหละ29ประกันไป29รถ
มันถึงเนาะ เอาประกันไว้29เนาะ
มันรุดตัวนั้นแต่ว่าใหญ่ไว้หรือกล้วยตัวนี้ เอากล้วยจอยๆมาเข้าเดียวกับใหญ่แล้ว
โอ้ใหญ่ไว้แล้วบ่แล้วลำยาวได้พอเนาะ
ใหญ่ยาว
ตัวนี้ลำยาวเด้ อายุเขาได้พอ
เปิดดี ซ้ำกัน
สำคัญเนาะ14ประมาณ14เดือนเนาะ
4 เดือนซ้ำกัน
ให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงเด้อจักใบได้ดอกล่ะ
กล้วยเดือน กุมภา <coughs> เดี๋ยวใบหนึ่งใบหนึ่งอีก
ใบนึงอีกทีใบนี้ที
แม่นแม่น ใบ
ท่านว่า แสดงว่าปี2เดือน ปี 2เดือนเขาเจริญ
นั่นแหละ
ปี2เดือนเนาะ14เดือนเนาะพอเนาะ
แมน
14เดือนกับความสูง129ประกันเนาะพอเนาะ129 130 แต่ว่าเราประกัน129เด้อพี่น้องเด้อเราวันนี้ทางเขาตัวนี้เขาเปิดดีเนาะพอ
ลำยาวตัวดี หนาคมไปออกอุทัย
ตัวนี้หนาคมเลย
แมน
โอ้หนาไป
ตัวนี้ออกคนทางอุทัยคือคุยไทย
เนี่ยพี่น้องครับได้ความรู้นำเด้อพี่น้องเด้อ
หนาคมหนายาวคุยไทยสนาคม
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำคลิปนี้ผมก็อาจสิบ่สาธยายหลายนะครับเพราะว่า
แต่หัวบนตาแต้มแก้มจำแมน
ให้ทพเราเป็นผู้สาธยายดีกว่าเพราะว่ามัน เพิ่นเป็นผู้เก่งกว่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตาแต้มดีเนาะพอเนาะ
ครับตาแต้ม
ตาแต้มแม่คำเบียจับบักไงเลยพี่น้องตาแต้มแก้มจำข้อสามอ่องตัวนี้
ครบเจ็ดจุด
โอ้แตกโบเนาะ
บ่ถึงสามแตกโบหน่อย
ครับแตกโบน้อยนึงเพราะว่า
ของเจริญสิมีสามอ่องของแตกโบแน่ ส่วนมากที่เป็นประมาณนี้
ส่วนมากกันเก้าเจริญนี่ อ่องสิแตกโบจักหน่อยดิพ่อ
แตกโอแล้วก็อ่องสามอ่อง เห็นหลายตัวแล้วเด้มันติเป็นจังซั่น
เนี่ยคือ อ๋อนี่คือ
ถ้าศึกษามากครับ
ครับก็คือสายเขาเนาะ
แม่นมันสายเลือดเขา หน้าตาก็สิประมาณนี้
สายเลือดเขาสายเลือดเขา
ขึ้นอยู่กับแม่อีกว่าแม่มันหัวคมหน้านุ่นบ่
ป้าดพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนี่บัดนี้พี่น้อง ผมเดี๋ยวไปไกลก็เห็น ถ้าดอกไม้ที่พอเห็นบ่นี่
คนตัดดอกไม้แม่น
คู่หนึ่งเลยแม่เนาะ
เบิ่งอยู่ ครูคนตัดมาล่ะ
ถัดมาล่าคู่หนึ่งเลย พูดนะแล้วบัดนี้ก็มีไอ้หาเงินหาทองก็ครบอีกตกสวงตกสบาบเฮาอีกเนาะ
หาเงินหาทอง แม่น
ว่าเขาทาเขาทาเขาทาตัวนี้ วันถัดมาลายางสวยเลยหนาคมดีสำเด้
ขา หลัง ขาหลังยาวดีใส่ขาหลังสิไปไงอยู่
แม่นแม่นครับแม่นป่องขายาวดีเนาะ
บ้องขาสียาวอยู่
โอ้ป่องขายาวดีพี่น้องครับ
ครับเลือกหน่อยเลือกน้อยก็กอดดีอยู่
อันนี้คือน้ำเลี้ยงเข้าบันทึงมาได้เนาะพอตัวนี้เนาะ
พอมันพอตมา
โอ
ว่าท่านโดนบันไดของว่าแต่เดี๋ยวกินเก่งขึ้นยังนี่บ่โดน
้ บ่โดนเนาะ
เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นคักอีหลีขึ้นไวอีหลี
โอ
เอามาหน่อยๆจ้อยๆจนว่าแปลกตามันสิขึ้นท่านสั้น
้ โอ้ใหญ่เข้าเดียวเด้ติ
สอดจวดขึ้นป้าตัวนี้ใหญ่เข้าเดียวมันมานำสายเลือดเขาอยู่
แม่นแม่นครับป่องขามันยาวนำพี่น้องเบิ่งป่องขาเขา
บ่เป็นจังซี่
เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเขาโอ้อัตลักษณ์เขาครบอีหลี
กล้วย ตกน้ำเลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยง
พี่น้องครับพุ่นน่ะเบิ่งกำไรขาหลังแม่เนาะดำปื้อเลย
ครับ
ใส่ถุงเท้าขาวพุ่นน่ะ
ขาหน้าท้องล่าง
โอ้เล็บน้อยกว่าดีหมดทุกแต่ว่าอีพอนี่เบิ่งเล็บ เน้นทุกตัวที่ต้องพอเนาะ
เล็บนี่มันตีนใหญ่จังน้อยบ่หยังดอกแต่ว่านี่เขาเลี้ยงมามันคือกล้วยขัง คันกล้วยขังส่วนมากเล็บมันสิบ่ค่อยจิกเพราะมันบ่ได้ไปหากินแบบธรรมชาติ
อ๋อ
แบบคนเขาเจ้าบ่มีปัญ
แต่ว่าเล็บนี่เฮาก็แต่งได้เนาะพอเนาะ
เขาเจ้าเลี้ยงยากแม่นเฮาแต่งได้
ครับแต่ว่าเน้นคือ
คือว่าสิมาแต่งอยู่
ถ้าเล็บคันเล็บใหญ่นี่มันใหญ่เท่าใดก็แฮง
แต่ว่ากล้วยตีนเล็บตีนกว้างใหญ่นี่คือกล้วยตัวใหญ่
ใหญ่ดี
ตัวใหญ่ตัวหนาตัวมันติดสำหรับร่องฐานมัน
อ๋อคือเขาก็พัฒ
กล้วยตีนใหญ่ดี แมน
นามาในตัวเขาแล้วเนาะพอเนาะ
แมน
โอ้แน่นอนแน่นอน
มันออกมาสั่นของมัน
100,000กับเท่าไหร่ครับพอนี่
ตัวหนึ่ง150,000
ตัวนี้150,000เนาะ
150,000ก็
ราคาคุยได้คือเก่า
มาคุยหน้าคอกมาคุยกันได้ครับมาคุยกันได้
มาคุยเอาพี่น้องครับมาเบิ้งแม่พันธุ์เพิ่นพี่น้องครับพุ่นน่ะ
บ่แม่นว่าจังได๋ก็จังซั่นหรอก <laughs>
<laughs> กินข้าวคำเดียวบ่ยิ้มเนาะพอเนาะ
แม่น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 
มีพี่มีน้องเฮาก็คุยกันได้คือเก่าล่ะพี่น้อง
มาฮอดกัน เว้าง่ายคือหยังไง
นั่นพี่น้องครับ
<laughs>
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้ เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งที่เด็ดเลยบัดนี้ครับมาเบิ่งที่เด็ดของเพิ่นเลย
เอามาหยังกันล่ะ
ตัวนี้ ว่าง่ายๆว่า
มานี่
ลำข้อนี่ใหญ่ก็เอวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยเชื่องดีบ่ล่ะพ่อนี่
จะขายควายหรือมา มานี่มานี่ เชื่อง
ป้า
เชื่องแต่ว่าท่านได้เป็นเสียก
ดเบิ่งตัวนี้พี่น้องที่เด็ดเลยที่เด็ดเลยอันนี้เฮาสวนเข้าไม้ได้พอเนาะ
แมน
โอ้สวนเข้าไม้พี่น้อง
เชือกท่านได้เป็นเสียกคนใด
หลายปานใดขามันตัวนี้
ตัวนี้ก็เปิดไว้17คือกัน
170,000เนาะครับเนาะแต่ว่าควายนี่อายุเท่าไหร่พ่อนี่
แมน อายุปี1 เดือนนี่แหละ
ปี1 เดือนเนาะ13ตัวนี้ผสมโยงเฮาเกิดโยงเฮาวะนี่
แมน ก็ซ้ำว่าเกิดเพราะว่าไปให้ผู้เฒ่าในบ้านเลี้ยง
โอ้
แล้วขึ้นมา
ก็ควายอยู่กับนี่เนาะ
แมน
แม่ก็อยู่กับนี่เนาะ
แมน
แม่เขาสูงเท่าไหร่พ่อนี่
แม่มันก็อยู่นี่ก็มาเบิ่งแม่มันก็ได้
โอ้มาเบิ่งแม่มัน
แม่ 142แม่
แม่142นะครับเนาะ
142
เนี่ยครับแม่เขาน่ะอยู่ข้างหน้า แม่142เลยพี่น้องเด้อเป็นลูก
กินนมอยู่ดินี่กินนมอยู่
กินนมสิครับนี่
<laughs> กินนม
แม่ <laughs> สูงความสูงเดี๋ยวพอ120เท่าไหร่นี่
เฮ้ยมันบ่ได้วัดตัวนี้ก็ร้อยประมาณ126 27นี่แหละ
ประมาณนี้เนาะพอเนาะ ก็ว่าง่ายๆว่า25บวกเนาะ
25บวกซะ
25บวกพี่น้องครับแต่ว่าหัวเบาข้อนี่ผมว่ามันให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อผมสิว่าผมเบาหลายนะครับแต่ว่าข้อมันนี่
อย่ามาเบิ่ง
เปรียบเบิ่งข้อกับตัวมันนะพี่น้องครับพุ่น
ตัวเบิ่งหยังอ๋อ
ข้อใหญ่อีหลีเด้พุ่นน่ะ หนาลื่นตึนเลยป๊าดยืนแม่เนาะ
หัวยกดีๆหัวนี่ยกเตลือเขาจับมันก็ยก
โอ้ย
ข้อหัวเบาเห็นปะ
นี่ยังอันนี้คือไอ้มาเข้ามานำสายเลือดเนาะพอเนาะ
สายประกวดได้สบาย <laughs> กันเป็นจังซี่เข้าสนามได้
ตัวนี้เนาะ เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องครับเบิ่งพุ่นน่ะ
มันยก
ป๊าดเดินของเผาแม่บักใหญ่นึง
ก้มลงอย่างน้อยเนี่ย
พุ่นน่ะให้เบิ่งทางเขาเนี่ยให้เบิ่งหน้าเนี่ยโอ้หน้าคมมากเลยพอ
หนานู่นหนาคม
เนาะหน้านู่นหน้าคมตาสวยเนี่ยถ้าเขากำลังออก
หนางาม กล้วยตีหนางาม หูออกจากบิดหน่อยหนึ่ง หูบิดหูฟันล่ำ
ติดมาแน่ติ
แม่น มีเด้เก่าเจริญมีหูฟันล่ำหน่อยหนึ่งน้อยๆนี่
ติดมาแน่เนาะ
แม่นติดตัวนั้นก็ฟ้อน
ครับครับครับโอ้แมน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 
ติดฟ้อนบ่หลาย
โอ้ขวัญเบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยมีขวัญหามเงินหามทองให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยผมก็สิถ่าย
ขวนสองทาง
สองทางคู่เลยบ่พอ
แม่นบ่นี่
แม่นตัวแม่นแม่นคู่
อันนี้ นี่
แม่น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 
สองทางก็มี
ครับโอ้เบิ่งแน่
โบ
ผูกโบอีกแล้ว
มันสิเป็นอันนี้แตกก็เก่าเป็นสามอ่อง
ครับครับ ครับครับ เผาใหญ่กวางเนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
ตัวนี้กว้าง
กวางดีโอ้ตัวนี้เล็
เห็นบ่มันจะออกสามอ่องหมด
บจอดดีไป
เล็บจอด
เนาะ
เล็บจอดเล็บชิด
พูดนะ เล็บจิกดีเล็บจอดดี
ขาใหญ่ขาใหญ่
ตัวนี้ผมมัก เลยพี่น้องตัวนี้ผมมักเลยมักเลยมักเลย
ขาใหญ่
พูดนะเบื้องไทยเขา
ไฟหางเพิ่นท่านมีดอกควายอายุซ้ำนี่
ส่วนมากที่พอเบิ้งแต่ว่าควายสิใหญ่สิน้อยเป็นไดสมมุติว่าเฮาไปซื้อควายอันนี้เป็นความรู้นะพอเนาะ
มาซื้อควาย อายุควายนี่ติ บ่เบิ่งแขว อันนี้สิเบิ่งหางครับสังเกตรถแต่ควายฮอด2 ปีกว่ามันจังสิหางยาวหางไฟมันสิออก ก็นี่มันสิประมาณเคยเห็นควายน้อยมันเกิดใหม่บ่มันบ่มีหางยาวดอก ตัวนี้คือมันยาวสายอีหลีนี่
ก็คือ อันพัวนี่มีอยู่
พัวนี่มีอยู่แต่ว่าตรงมันสิยาวนี่สิส่งไปหาน้องนี่
แต่ว่าหมองปลายมัน
คันมันจังน้อยนี่มันก็ฮอดพี่แล้ว ผมเลี้ยง
ฮอดไกลเครื่องแข็งพี่เนาะ
แทบทุกตัวควายมันสิเป็นจังซี่หมด
โอ้นี่
คันเฮาเลี้ยงควายสังเกตตัวนี้สิฮู้จักเลย
ไอ้ถ้าเฮาเบิ่ง
พอเพิ่นพาเบิ่งมาแต่ใดเท่าใด
จังซี่นี่ก็คือผู้เฒ่าผู้โทนพาเบิ่งเนาะพอเนาะ
แม่น
ถ้าเฮาเบิ่งซี่นี่คือปลายเขานี่สิบ่ทันออกหลายแต่ว่าเฮาหมู่มันจับเลิกจับสูงนี่มันจับมาได้พี่เนาะ
บ่ คัน แม่นคันมันออกมานี่อันผู้ว่าบ่เป็นหยังผู้หางเขาเอิ้นผู้หางแต่ว่าปลายหางนี่คันมันส่งมามันก็สิออกยาวมาอีกคือมันบ่ได้หางสั้น
ผู้หาง โอ้
มันสิผู้หางส่งมา
ครับครับครับ
แม่นน่ะบ่มีที่แรกแม่นบ่มี
โอ
ก็เป็นสาวมาก็คือกันหมดก็กล้วยประมาณปีกว่านี่บ่มี
้ บัด บ่มีเนาะ
บ่
สิบ่
มีก็น้อยสิน้อยโต
โอ
นอกจากผู้เขาเจ้าสิเลี้ยงอาหารหยังดีๆพุ่นแล้วก็บ่รู้จักดอกว่า
้ ครับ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 
แต่ว่าน้อยนักน้อยหนาดอกคือเป็นธรรมชาติมันล่ะ
ก็คือปลายหางมันนี่สิบ่ทันออกปานใด
แม่น แขวนี่เฮามันเบิ่งยากตัวแขวมันเป็นระยะอายุซื่อๆเขานี่ก็เบิ่งยากลางตัวเขาหลา
เขานี่ก็เบิ่งยากแฮง โอ
ควายลางตัวเขาอยู่
้ ครับ
จังซี่แหละ คันมันพูดสิตัวตีตัวนี้ว่า8 เดือน มันเป็นควาย8 เดือนเลยนี่ ไม่เกิดมันก็มี
ครับ
นี่แหละ
มันก็ใหญ่ฮอดว่าสูง 120 25กว่าแล้วแม่ติ
8 เดือน6 เดือนผลลังคนแมนเออ เห็นบ่นั่นแต่ว่าเป็นตัวดีซื่อๆเขากับบ่มีเขา
แน่ แน่จังซั่นแล้วแต่ว่ามันเป็นตัวดีตัวสูงเป็นขายาวเนาะพอเนาะ
เหลี่ยมบ่หยังเห็นบ่ อันนี้ก็เคินควายเขายู ควายแม่แต่เป็นควายเขายูมันสิได้เปรียบ
โอ
เขายูควายผูเขาหลา
้ เว่าง่ายๆเลยพี่น้องครับก็คือแม่เขากับบ่เป็นควายเขายาวปานใดเนาะ
บ่เป็นควายเขายู
โอ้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 
ควายเขายูควายเขาหิน
เนี่ยเป็นความรู้เด้อพี่น้องเด้อ มามื้อนี้บ่ผิดหวังพี่น้องครับมามื้อนี้บ่ผิดหวัง
จะออก แต่ว่า บ่แม่นหินแบบบ่งามเด้ ตัวนี้ออกงามแต่ว่าจะคอยออกกะซ่า
ครับ
เหลี่ยมกับว่าท่านมีครับนี่
หมูยัง
บ่แม่นควายน้อยเด้ควายมัน
กลมๆอยู่เนาะพอเนาะ
แม่นแต่ว่าควายมันสิไปใหญ่ช่วง2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าลางตัวก็2 ปีกว่าสัตว์
แฉวน้ำนม
ขึ้นแม่น
เริ่มจากล้น แม่ว่าพอ
แม่นแม่นแม่นเริ่มน้ำ
แฉวนมคู่แรกเริ่มจากล้น
คู่หนึ่งคู่สองขึ้นมาก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตัวที่ขายไปเขาเจ้าน้องตัวนั้นโยมแพงเพชรเดี๋ยวโทรมาประจำเอ คันได้ยินคลิปกันเบิ่งคลิปโทรมาเอ
บอกเราเบิ่งให้เด้อบอกเราเบิ่งแน่
คอมเมนต์ได้เอ เห็นคลิปบ่นี่นี่นี่ตัวนี้เห็นพ่อขายนี่ ไปสองตัว ลูกสั้นตัวหนึ่ง
ครับเราเอาไปนะครับ
กับน้องแม่นั่น น้องแม่นั่นเดี๋ยวนี้สูง
เดี๋ยวเนี้
145ไปฝากเขา บ่มัน50,000บ่ฝากเขาทำให้ ฝากฟาร์มอยู่นครสวรรค์
โอ้ทับพอได้นะครับ
ท่านเอาขึ้นไปบูโทรมาโทรมาดูยำแรงโทรมาเศร้าเตียงแต่เอะ
โอ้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 
กำแพงเพชร สองตัวส่งไปสองตัวบ่เบิ่งตัว
ครับ
เดี๋ยวนี้โทรมาหาประจำคุ้ยมีแต่ตัว140กว่าหมดเลย
โยหันนะครับ
เออ เอาไปฝากฟาร์มใหญ่เขาทับให้เยอะเดี๋ยวนี้
ครับครับครับ
คุ้ยไทยไปใส่คุ้ยไทยคักแล้วลูกน้องแมนใหญ่กว่านั้นดิ
โอ้แม่นอนอยู่นี่บ่ครับ
เออน้องแม่นั่นเลย
แม่นี่ที่ว่าได้มานำ
แม่
เป็นเราค่อยเมียนเนาะ
เราพญเมียนเราพญเมียนตัวนี้
โอ้ค่อยเมียนมันใช่เฮาเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้
แม่มันนั่นเป็นของแบบสิงโตเพิ่นนั่นละ
ครับครับครับ โอ้พี่น้องครับ
แต่ว่าเป็นดากยังเต็มมัดมาได้ดากได้เนื้อตัวนั้น ได้ดากได้หลังตรงเต็ม
ครับครับ พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องครับเนี่ยเห็นบ่ สูง125บวกเด้อพี่น้องก็คือมันจริงๆแล้วมันก็26
25 บวก
27ไปแล้วเนาะพอเนาะ
แมนแต่ว่ากะ
แต่ว่าก็คือเราถ้าพอเรายืนเทียบไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
เฮาอนาคตมัน เพื่อร่างตัวเฮาตอนมันมีสายเลือดของมันมันก็สัตว์คือเก่าแต่แม่มันก็สูง142อยู่
ครับบางตัว
พออีก
ตอนน้อยๆนี่บ่ทันใหญ่เนาะ
บางต้นก็เป็นสัตว์ ตัวขามันก็ใหญ่ป้องขามันก็สียาวอยู่
แน่นอนแน่นอนพี่น้องให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
คันเฮาซื้อควายมีสายเลือดมันก็สิตั้งตัวมันก็จังซี่แหละ
ใหญ่บัดยามมันใหญ่มัน
แต่มันใหญ่มันใหญ่มันก็สัตว์แม่นมันใส่มันก็สัตว์
ใหญ่หลงเลยดิ โอ้ดากปิดดากมิดเลยเนาะ
บ่เต้าออกนม ออกนมแล้วยามปล่อยลงน้ำมันก็ไปเห็นนมมือ
เดี๋ยวนี้พอเริ่มเอาออกก่อนเถอะแล้วนี่
เอาออกได้หลายมือแล้ว
โอ
ออกแย้กคอกออกไปแต่ว่ายามปล่อยลงน้ำมันก็ไปกินนมแม่มันซะกัน
เดี๋ยวนี้ก็คือว่าง่ายว่ากินนมมือละเทีย
กินมือละเทีย
โอ
ยามปล่อยลงน้ำมันก็กิน
้เฮากับบ่ทันให้มัน
เออ
ออกปานใดเนาะให้มันห่างเนาะ
แม่น ห่าง
ปาดคอไหมพี่น้องนี่แหละแนวผมมักแห้ง
ผู้ลางคนก็สิว่า8 เดือน9 เดือน10 เดือน
เขาสำนีดิ
แม่นมันเป็นกล้วย8 เดือน9 เดือนอันนี้คือกล้วยปี
อ๋อ เนี่ยพี่น้องครับเป็นความรู้เด้อพี่น้องเด้อเป็นความรู้
เฮาอยู่
ให้ความรู้พี่น้องนำนะครับสำหรับคุณพ่อเรา
บ่ได้ไปตัวกัน บ่ตัวกันคือเอาแต่ความจริงโลดมันจังอยู่นำกันดน
นี่ ครับ ครับครับ ครับแม่นแม่นแม่น
ถ้าสู้เขาได้ไปไกลๆนี่โทรมาหาประจำจังเอนี่ประจำเลยได้ของดีไป
ครับ ครับ
คันได้ตัวเถิกนี่ขอแบ่งอยู่เพราะว่าแจ้เอาไปเซิ่งสายอุทัยไว้ ซุ่มบักกันยอดกุมพลบ่
โอ้พอคันแม่นมีหามาไว้ถาลูกถาเต้าทำอีกตัวเด้อทางเอาควายทางพุ่นเพราะว่าแล้วบ้านเฮานั่นมีแต่ลูกเบิ่มลูกเก่าหลายเลยมันสิกลายเป็นเลือดชีเลือดหยังนะ
แจ้ไปเซิ่ง แม่น อยู่กำแพงเพชร มัน เฮาจากได้ควาย
เฮา เอาทางอุทัยขึ้นมา
แม่น มาพัฒนา
พัฒแม่นแม่นมาพัฒนาครับ
มาใส่อีสานเฮามันจังสิเขา
แม่นแม่นครับแม่นแม่นทางพุ่นเพิ่นได้กระดูกกระเดี่ยวเนาะ
อีสานเฮาไปใส่อุทัยจังจ้ะ
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
ควายอีสานนี่ต้องใส่สายอุทัยมีอุทัยยืนแหละมันจังสิพัฒนาไป
ครับ ครับ
บ่แม่นมาใส่กับสายอีสานคือเก่า สิเน้น
เนี่ย
ให้มีเลือดอุทัยนำ
ครับครับโอ้ได้การ
เพราะว่าเขามันโค้งได้โค้งกระดูกได้โค้งสร้าง
พี่น้องครับ ครับทางเพิ่นน่ะได้กระ
เฮา ทางเฮาได้เนื้อ
แม่นแม่นได้คนละแนวเนาะ
ดากมันบ่ทอเฮาดากควายอุทัย
ดากทางเฮานี่ดากเต็มดากเปิด
บ่มีดาก เฮามันดากเต็มดากดี ได้เนื้อได้หยังเป็นควายเนื้อ
ครับ
ของเขาควายโค้งซื่อๆมันมาใส่กันน่ะนะ
บัด
มันจังสิเป็นการพัฒนาไปได้ดี
กระดูกทางเพิ่น
ครับแมน
กระดูกโครงสร้างทางเพิ่น
แมน
เอาเนื้อหนังทางเฮา
แมน
โอ้บวกกัน
ถึงมันสิบ่ได้เต็มร้อยใหม่ๆมันก็ยังก็ดีขึ้นมาเนี่ย
หนาคมแห้งตัวนี้ไหมป๊าดตัวหัวโหนกหมอทองเลยพุ่นนะ โอ้ได้การพี่น้องเฮาพุ่นนะ เอาพี่น้องมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องครับผมแนะนำให้มาเบิ่งอยู่หน้าคอกเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอานะครับแล้วก็มาได้ความรู้นะครับอยู่นี่บ่แม่นว่ามาแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้ซื้อได้ขายกันดอกพี่น้องครับแต่ว่า
บ่เป็นหยังมาเล่น
มาศึกษามาเว้ามาจานำผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เน้น ขายก็ได้บ่ขายก็ได้บ่ได้ไปซีเรียสไปดอกให้มาเบิ่งมาเล่นนำกัน
<laughs> มาเบิ่งมาเล่นนำกันพี่น้องเฮา
อยากให้เห็น
แล้วก็มาคุยกันหลายๆเรื่องหลายๆเล่า
บ่ลูกกล้วย
ก็บ่แม่นว่าสิมีตั้งแต่ควายหลักๆราคาจังซี่เด้พี่น้องครับ ควายหมูให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงก็มี หมู8-9 หมื่นมีบ่พอ
มี
เป็นคมแม่ลูกมีบ่มีเนาะมีเนาะ
85,000มีแม่หนึ่งแม่ลูกก็
85,000มีแม่หนึงพี่น้องเฮาเป็นคมหนึง
สำหรับผู้เพิ่นอยากเลี้ยงนั่นซื้อดอก
โอ
ลูกมันขาเหี่ยวๆ
้ โอ้อันนี้คืออีพอมักลูกว่ามันขายยาวมันบ่โอ้
<laughs> ให้ลูกดีเขาเจ้าว่าเนาะว่าเป็นกล้วยสายอุทัยอุทัยก็สิสายอุทัยปล่อยทงนั่นล่ะ
โอ้ ครับครับ
บ่แม่นกล้วยสายปานีตเขา
แต่ว่าบอกยังไงว่ามันเป็นสายเริ่มต้นเนาะพอเนาะ
แม่นก็
เป็นสายเริ่มต้นพี่น้องเฮา
สายเริ่มต้นเบิ่งข้านเขามันใหญ่เด่นกระดานเขา
โอ้แม่นแม่นนี่ดี
เงาเขามันสิใหญ่ได้กล้วยไทยมันเขาใหญ่ก็เฮา
ครับครับ ว่าเลี้ยงกระดูกเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ้แน่นอนแน่นอนแต่ว่าป้องขาลูกนี่โพดแล้วป๊าดลูกจักเดือนนี่พอนี่
ลูก2 เดือนกว่านี่ล่ะกล้วย
แม่
ตัวนี้ประมาณ2 เดือนกว่าได้หั่น
ป๊าดตัวนี่ตามที่เฮาเบิ่งกันว่าพอเนาะ
เบิ่งเขานั่น แม่นประมาณนั่นล่ะ2 เดือนกว่านั่น
เขาประมาณนิ้วโป้ผมนี่ครับเห็นบ่ความยาว
2 ถึง 3 เดือนผู้นี้กล้วยตัวนั้น
เนี่ยบ่ยาวทอนี่โป้ผมซ้ำเด้นี่
แม่นบ่แม่นกล้วยจากนั่นปานใดแต่มันคือกล้วยซำนี้เนาะ
เบิ่งพี่น้องบัดนี้เบิ่งขาเขาบัดนี้
กล้วยผาด
เบิ่งขาเขาบัดนี้
กำ หน้ามันดีๆนะใช่หน้าคม
หน้าคมอัตลักษณ์ชัดดีเนาะพอเนาะ
หน้าคมหัวนุ่นแม่
โอ้พุ่นน่ะ
หน้าคมหัวนุ่นเต็มดี กล้วยตัวนี้ประมาณ2
ว่า
เข้า 3 เดือนแล้ว
มาต่างกันกับแม่ใช่ล่ะ ปาดความสูงไหมเนาะแม่เขาสูงร้อยเท่าไหร่คือพอนี่
พอ 136
36เนาะแต่ว่าลูกนี่โพดแล้วนี่
แมน คุ้ยคุ้มฝูงเป็นคุ้ยไทยเขา มันคุ้ยไทยเขาก็สิมากสิล่ะ
ว่าไงว่าเพิ่นควบตัวมากเนาะ
แม่นคมตัวมา
โอ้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 พี่น้องครับเนี่ยราคา
คุ้ยไทยคมตัวมา
เบาๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อแบบผู้ใดหาสายเริ่มต้นอยู่นะครับก็คือได้จังสี่ไปนี่เป็นตัวแม่พร้อมเนาะพอเนาะแม่นบ่
สำหรับผู้เฮาสิไปเลี้ยง แม่
ตัวแม่พร้อมแล้วบัดนี้เฮา
เป็นสายอุทัยเลย
ไปทับเอา เฮาไปเลี้ยงแล้วก็ทับเอาบัดนี้เอาเป็นควายอีสานมาใส่เอาเนาะพอเนาะ
โค้งอุทัย แม่น
เอาใส่เบิ่มใส่เก่าใส่หยังไปจังซี่พี่น้องเฮา
แม่มันอ้วนขึ้นบ่ได้ขี้ไล่เด้แม่มันอ้วนขึ้น
อันนี้คือขาดน้ำเลี้ยงซิเนาะ
จอยขาดน้ำเลี้ยงจอยคุ้ยก็ปล่อยถุงปล่อยหยังซื่อๆแหละเบิ่งลักษณะเรา
แม่นแม่นครับอันนี้คือว่าง่ายว่าเป็นควาย
หน้าตาก็ครบดีอยู่
ครับอันนี้เป็นควายโค้งนะครับว่าง่ายเลย
คุ้ยโค้ง
ครับแต่ว่าลูกเขานี่เบิ่งเอา
คือ ก็ตามราคามัน
80กว่าดิพอ
85
85ที่ครูนี่
เออแม่น
เอาพี่น้องมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องเอาเบิ่งเอานะครับ มาเน้นเบิ่งหน้าคอกพุ่นละพี่แม่บอกเพิ่นเอามาเบิ่งแม่140กว่านี่ ในคอกในรักเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ คอกมาตรฐานอันนี้เป็นควายเราเก่าของอีพ่อใหญ่เหมียน ไม้ใช่เฮาน้อยเนาะ
ลูกมัน
โอ้ตัวนี้พี่น้องครับพุ่น
ลูกซ้ายอันบักสิงโตเพิ่น
สายสิงโตเพิ่นนะครับนี่
ซื้อมาแตะกี้กะห้วยเพิ่นว่าเพิ่นซื้อ40,000นอนบ่พุ่นแล้ว45,000แม่มัน
สมัยได้จีนนะพ่อ
ค่อยน้อยค่อยสาวแม่น
โอ้ <laughs>
ซื้อ45,000นอนบ่หลับพ่อใหญ่นี่ ให้ลูกเก่งๆเลยใส่
ซุมือนี่เพิ่น ใส่ก็พ่อ
ของเราให้แต่ตัวแม่ นี่ตัวเถิกค่อย6ตัวดูลูกมันแก่แล้วเนาะ ตัวเถิกตัวเดียวนี่
อันนี้กับตัวแม่ที่ลูกเขานี่
ลูกตัวแม่กัน
โอ
มันสายเดี้ยดอยู่ดิ
โอ้แม่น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 
โอ้
แม่นได้ยินบ่เนาะพี่น้องเฮา
ได้ยินบ่
ได้ยินบ่เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นน้ำเรามันเฮาซื้อควายเฮาเบิ่งเราเบิ่งก่อน้ำ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ครับ
ถ้ามันให้ลูกตัวแม่มันก็ให้ตัวแม่
ครับ
คันตัวเถิกนี่ก็โอ้ยก็ 50 50แล้วเป็นเถิกโลด
สว่า บางเล่าบางกอนี่ให้ลูกนี่แม่เลี้ยนกันเลยเนาะ
บ่ได้ แม่น มันเลี้ยนกันคันให้แม่มันสิแม่แม่นเห็นหลายตัวแล้วเด้
3-4 ตัวไปเลย ห้าลังตัวกับขันมันบ่พอ
เรียกแม่นทั้งตัวขันแต่ว่ามันสิเป็นตัวเถิกหน่อยคันให้ตัวแม่ล่ะ
ห้าตัวขัน ตัวเท่าหน่อย ก็คือว่าไงว่าตัวแม่3 ตัวผู้2สิเนาะ
แม่น คือจังสิลูกแม่มันได้ลูก6ตัว ตัวที่7เดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวแม่อยู่หมดเลยมีตัวเถิกตัวเดียวขันตัวที่4น้องตัวที่4เป็นตัวเดียว
ครับครับ
นอกนั้นมีแต่ตัว แม่หมด
โอ้เนี่ย
เก่งซ้ำ
แน่นอนแน่นอนเอาพี่น้อง
ให้ลูกเก่งนมมันดี
มาเรียกเบิ่งเอาพี่น้องครับหลายตัวแล้วก็มา จับจองบ่พอหมู่หน่อยๆสิจับจองได้บ่
บ่ท่านได้ว่าดอกเพราะท่านได้ออกนมท่านได้หยังอยู่
จี
<laughs> บ่ท่านให้ว่าจอง
แต่ว่ามาเบิ่งเป็นแนวทางนะพอเนาะ
ผู้ใดก็ อยากนั่นอยู่ก็มาเบิ่งเอามาฮอดมาถึงกันก็บ่ยากดอก
มาเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องครับอันนี้ก็คือ
มันออกนมก็จังว่า
เปิด เล่าแบบเปิดเลยเด้อพี่น้องเด้อเล่าแบบเปิดเลยบ่ปิดนะครับก็คือให้มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาดีกว่า
จักสิไปจอง อิหยังมันดอกกันนั่นก็คันมักก็จังมาจอบเบิ่งเอา
จังมาคุยกันเบิ่งเอา
มาคุยกันเอา
เนาะ
แม่นกันมักดีบ่ยากดอก
แต่ว่าจริงๆแล้วอีพออยากขายช่วงที่มันเห็นแล้วเนาะพอเนาะ
ตั้งตัวนี้คือสิบ่ขายดินี่ไส้ขายบ่ได้เด้
บ่แม่นว่าเฮาขายอนาคต เป็นหยังครับ
มันประหลาดแปลกมันมีสองนม นี่บ่ตัวผู้ใดเด้
มันเป็นหยัง
อยู่นี่มันมีสองนม
ตัวแม่คือตัวลูกมันมี
ตัวลูกมันนี่แล้ว
แม่มันมีสีนมบ่นี่
สี่
แม่ครบเนาะ
แม่นตัวนี้มีสองสิเป็นควายอันประดับบารมีเลยล่ะ
โอ
เท่าไรก็สิบ่ขาย
้ คือ
แม่นแม่นแม่น
เกิดอยู่ในเฮาแม่นบ่ครับ
เกิดนำเฮาลูกบักเอกมงคล
ก็คือจัง คันโอ้โคมตัวบ่ครับนี่
โคมโตมา
แม่เขาสูง
แม่ลูกแรกลูกแรก
แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับนี่
144ล่ะ
โอ้โห
ลูกแรกลูกแรก
แม่ลูกแรก
แม่น
โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่ง
ลูกแรก144
ลูกเอกมงคลแต่ว่ามีสองนม
มีสองนมนมสองนมงามพร้อมนมตัดนมหลังนมหน้าสิบ่มีติ่งมีหยังเลย
เอออ้าว
ก็เลยว่า
มาพอแนวมาอีกแล้วพี่น้องเฮา
ควายตัวนี้มันสิบ่อยากไปไสมันสิอยู่นำกับของนี่แหละ ก็แม่นผู้ใดก็อยากได้ก็คือสิบ่ได้ขายให้เพราะว่าสิเก็บมันไว้
ครับ จังมาเบิ่ง
แม่นแม่นแม่น
ก็คือมาเบิ่งนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งซื่อมาเบิ่งว่ามันงามส่ำใดเนาะ
มาเบิ่งซื่อๆเด้ <laughs> เพราะว่าเฮาสิบ่ได้เน้นขายคือมันเป็นควายแปลกประหลาดแล้ว มันสิเป็นควายประดับ
ประดับ คอกเฮา
ประดับคอกประดับหยังอยู่นี่
โอ้แน่นอนเด้พี่น้องเบิ่งแม่เขาสูง
สิใหญ่ไปหนาอยู่
144เด้คูณไอ้
ดาก ดากมันมาดีเนาะ
ถ่ายเขาบัดนี้
ถ่ายดากเต็ม
ขาเหยียดดีพร้อมเนาะพ่อ
ขาเหยียดยืนงามๆ2
จักเดือนนี่ครับ2 เดือนมานี่
เดือนละ
แม่ กว่า2 เดือนบ่แม่นสูง
2 เดือน หนา
เนาะ
เฮาเบิ่งมันคือตัวน้อยเด้อควายตัวนี้เพราะว่ามันเป็นควายขนหน่อย
โอ้ย ครับ
เป็นขนบางขนสั้น
ครับ มันใหญ่ขึ้นมาที่ตี
แต่ตัวนี้สิใหญ่อยู่
โอ้แต่แม่เขาก็144เนาะ
คิดว่า
144เนี่ยก็สิเขียวสองคู่ไว้พอ
บ่
บ่
คู่หนึ่ง
เขียวคู่หนึง นี่อันตรายเด้อพอเด้อเป็นตะเหยียบหางลูกวะน่ะ อันนี้ก็ลูกเอก
เพราะว่า เอกมงคลเอกมงคล
ลูกเอกมงคลเนาะ
เออ ตัวนั้น
ตัวที่แขนไว้นี่ตะกี้เนาะ
แมนแมนแมน
โอ้เป็นพ่อพันธุ์
ลูกเอกมงคลบาเจ็ดพอพัน
เอาพี่น้องคลิปเงาคลิปเงาคลิปนี้แต่ว่าได้ความรู้พร้อมนะครับแล้วก็เบิ้งมาเบิ้งควายงามพร้อม นะพี่น้องมันคำเลยบ่นี่สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อ
<laughs> มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
คันอยากได้ก็มาเบิ่งเอา
มาเบิ้งมาโทรมาสอบถามมาคุยกันเนาะพอเนาะ
มาเบิ่งมาชมมัน แมนให้เห็นตัวตนบนหลายมันจังแมน
แน่นอนแน่นอน